สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ผมก็มีข่าวดีเอามาฝากกับพี่น้องกันอีกแล้วนะครับก็มี6โรงงานที่มีการจ่ายเงินสำรองจ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายของปีการผลิตปี2565/66 นั่นเองครับทั้ง6โรงงานจะมีโรงงานอะไรบ้างนั้นก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูที่โรงงานแรกกันเลยก็คือของเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่นสาขา 3 ก็คือรวมผลนั่นเองครับจะจ่ายครั้งนี้ก็คือ35 บาทต่อตันอ้อยในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับมาต่อกันที่บริษัทโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยนั่นเองก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินสำรองค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 ในครั้งนี้ก็คือจะมีการจ่ายที่ 50 บาทต่อตันอ้อยนะครับในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 โดยจะโอนเงินเข้าในบัญชีของพี่น้องธนาคารกรุงไทยของชาวไร่นั่นเองทั้งนี้เรามีความมุ่งหวังอย่างยิ่งที่จะให้บริการชาวไร่ให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดนั่นเองครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งอ้อยเข้าให้กับโรงงานนั่นเองครับมาดูที่โรงงานที่ 3 ก็คือมีการประกาศแจ้งมาอีกว่าโรงงาน JKBI ชบานั่นเองโดยการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 กำหนดวันจ่ายก็คือวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 จะได้ตันละ 50 บาทนั่นเองครับโดยจะโอนเข้าบัญชีชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ มาดูโรงที่ 4 ก็คือประกาศจ่ายเงินสำรองอ้อยเบื้องสุดท้ายของบริษัทเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่นอันนี้ของที่หนองโพนะครับก็จะอยู่ที่ 50 บาทต่อตันนั่นเองในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของชาวไร่อ้อยนั่นเองครับเราก็มาดูอันที่ 5 ก็คือบริษัทที่จะ ประกาศจ่ายในครั้งนี้ก็คือโรงงานน้ำตาล ไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับก็ประกาศจ่ายเงินสำรองค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต 2565/66 กำหนดจ่ายในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของชาวไร่อ้อยนั่นเองครับและมาดูโรงงานสุดท้ายก็เป็นโรงงานน้ำตาลไทยอุดรก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินสำรองล่วงหน้าให้50 บาทต่อตันนั่นเองโดยจะโอนเข้าบัญชีของชาวไร่ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นี้สายงานด้านวัตถุดิบโรงงานน้ำตาลไทยอุดรก็ได้ประกาศออกมานั่นเองครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังเดี๋ยวมีโรงงานไหนผมก็จะมาบอกกล่าวพี่น้องชาวไร่อ้อยก็กดติดตามไว้ก็จะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวอุตสาหกรรมอ้อยและชาวไร่อ้อยนั่นเองครับขอบคุณมากครับ